ตาที่น้ำลายช่วยไม่ต้องเก่งนะคะ
หนูพ่ออยู่ข้างหนูพ่อก็ต้องคอยพูดให้หนูไม่กลัวดิให้หายปะ
เยอะขนาดนี้เลยอะ เจโอลูกแม่เพิ่งได้รับข่าวว่าพี่ที่แม่ไปงานด้วยเขาติดโควิดแล้วแม่ใกล้ชิดเขามากเลยแม่ต้องกักตัว ตอนนี้นะคะแม่ก็หนีมากักตัวอีกห้องหนึ่งก็คือแยกเลยแล้วก็กำลังจะตรวจ เอ ที เค นะคะ น้ำตาไหลเลย ซีซั่นนี้แม่จะรอดไหมผลตรวจวันนี้นะคะยังรอดอยู่มะนาวน้ำผึ้งหนุบหนับนะคะของแยมมี่ซูเปอร์ฟู้ดพี่แยมนั่นเองมะนาวน้ำผึ้งหนุบหนับจะช่วยเยียวยาทุกอย่าง อือหืออืออร่อยอ่ะมีความเปรี้ยว
หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อย
วิดีโอคอลกันมาพ่อลูก ทานข้าวเสร็จนะคะขอให้วิตามินซีช่วยด้วยเถิด แล้ววันนี้นะคะแม่ก็มีอีเวนต์ออนไลน์กับวิชชี่
แต่ว่าแน่นอนระหว่างที่เราช่วงที่เราพักคอยเพื่อจะรอเอา
ล่าสุดนะคะกดสั่งเครื่องตรวจออกซิเจนเท่าไหร่นี่ต่ำกว่าเก้าสิบเจ็ดนี่คือโรงพยาบาล
มีที่พ่นคอนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่มั้ง มีผสมกระชายด้วย คืออันนี้ยังไม่เจ็บคอนะ แต่ซื้อมาไว้ก่อน กลัวปากอีก
ซาร่าซื้อมาเตรียมและชุดตรวจโควิดคิดถึงจังเลยอ่ะ เอิมคิดถึงแม่ไหม เออเออ คิดถึงลูกมากเลย <coughs> ตอนนี้นะคะก็ไม่มีอาการใดๆหรือจะมี หรือคิดไปเองก็ไม่รู้ไม่ไม่ระคายคอแต่รู้สึกเสียงเปลี่ยนขอให้แม่ผ่านซีซั่นนี้ไปให้ได้หรือถ้าแม่ติดก็ขอให้แม่ติดแค่คนเดียวขอให้สองคนไม่ติด เศร้ามากเลยตอนนี้นะคะก็เที่ยงคืนยังนอนไม่หลับต้องเปิดไฟไว้อะเพราะว่าปกติแบบตั้งแต่เกิดมาไม่เคยนอนคนเดียวเลยทุกคน อันนี้จะเป็นแบบน้ำลายนะคะให้บ้วนน้ำลายลงไปในนี้นะคะแต่ว่าแม่จอยใช้วิธีการอมเลย ยังคงรอดอยู่นะคะ มื้อเที่ยงนะคะ โอ้ หมูหมู หมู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 หม่ำข้าวอยู่เหรอคะเอาให้แม่ดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหเก่งมากเลยเก่งมากเลยระหว่างที่กักตัวนะคะก็เยียวยาด้วยเค้กนะคะโอ้มีโมจิด้วยน่ารักมากเลยบลูเบอรี่ชีสนะคะบลูเบอรี่แบบเน้นๆเลย อือหือ คือเขาพรีเมียมจริง อร่อยมากบำรุงนิดนึงนะคะน้ำกระชาย อืมอันนี้กินง่ายอ่ะล่าสุดแม่ก็ไปเอาโต๊ะมานะคะเพื่อจะนั่งหม่ำข้าว ไปย่างไก่มา อ๋อเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาลงสกินแคร์กัน ช่วงนี้สกินแคร์ก็ของ Clé de Peau นะคะ อันนี้เป็นแบบ feel แบบน้ำตบนะคะ
เวลาตอนกลางวันจอยก็จะใช้เซรั่มกับน้ำตบใช่ไหมแล้วก็ใช้กับครีมเป็น day cream นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะใช้เป็น night cream
สกินแคร์มีไม่เยอะ มีประมาณนี้ เวลาที่แม่จอยใช้สกินแคร์รีวิวสกินแคร์อะไรสักอย่างนะคะ ก็จะใช้แต่อันนั้นเลย เป็นเวลาหนึ่งเดือนถึงสองเดือน จะได้รู้ว่า เอ้ย เขาช่วยเรื่องอะไร ซึ่งตัวเนี้ยให้ความกระจ่างใส ดีมาก แล้วก็เนี่ย ผิวดี ลิปมันนะคะ ลาเม
แม่อยู่นี่
น้อง น้องจะมาหาแม่
แม่กักตัวอยู่
ครับ
ยังไงก็ต้องนั่นเพราะว่าอะไรไม่อย่าไปกลัวหมายถึงว่า ยังไงเราก็ต้องตัดสินใจว่าเออเราจะไปหรือยังไงเรารู้ตัวเองว่าเรากลัวโควิดมากเราอยากจะมีพยาบาลมีหมอดูแลเราก็ต้องไปอยู่แบบนั้นหนูพ่ออยู่ข้างหนูพ่อก็ต้องคอยพูดให้หนูไม่กลัวดิให้หายปะ แม่ก็บอกพ่อแม่มันก็คือความคิดที่อยู่ในใจพ่อที่พ่อรู้สึกว่าเออมันมันอยากให้อย่างน้อยโอเคเคยกลัวร้อยก็ให้เหลือลดลงมาเหลือสักห้าสิบมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่พ่อก็ดีใจแล้ว ครับเปิดทิ้งไว้
วันนี้แม่จอยก็มีถ่ายงานนะคะ ก็ เมื่อเช้าคือมีความดราม่านิดนึง ก็คือแม่มีอาการเมื่อคืนนี้มีอาการแบบเจ็บคอนิดๆคันคอแล้วแบบฉันจะต้องไปอยู่ hospital หรือเปล่า แล้วแม่จอยเป็นคนที่แบบไม่เคยนอนคนเดียวแล้วก็กลัวเออก็เลยคุยกับคุณพ่อ แล้วคุณพ่อก็จะเป็นสายแบบแนวโหดแบบปอบแบบโหดๆอะไรเงี้ย ซึ่งดราม่าเป็นหนึ่งกลุ่ม ซึ่งคุณพ่อก็เอาละนั่งปลอบนั่งง้อประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ คือจริงๆไม่ได้ง้อหรอก ก็คือเป็นการเทศซะมากกว่า คุณพ่อก็จะเป็นสายแบบผู้ใหญ่อะสายผู้ใหญ่เลยโอ้แม่ก็จะมีความเป็นเด็กความแบบงองแงงงองแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมื่อคืนนี้ก็คือมีอาการไอเจ็บคอนิดๆเราก็แบบแพนิคแล้ว แล้วก็คุณพ่อก็ลงไปทำน้ำมะนาวให้นะคะ ตอนประมาณห้าทุ่มจ้า เออ คือพอได้กินน้ำมะนาวเบกกิ้งเกลือสูตรคุณพ่อแล้วเนี่ยก็หาย หายคันคอหายเจ็บคอ ตรวจเมื่อเช้าก็ไม่ขึ้นขีดนะคะ ยังไม่พบเชื้อเนาะ ก็กักตัวต่อไป แล้ววันนี้มีถ่ายงานก็เลยเนี่ย อ่ะ แต่งตัวถ่ายงานนิดนึง
ตากเสื้อผ้าลูกเหมือนกับ นามีคุณรู้สึกนั่งเนียนแกแล้วก็เล่นสาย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 ยาง
ยาย่า มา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 
กินน้ำมะนาวหมดแล้วยัง
หมดแล้วครับ เด็กน้อยได้ยินเรื่องราวกล่าวขานมานานหากใครได้จับหิ่งห้อยมาเก็บเอาไว้ใต้หมอน นอนคืนนั้นจะฝันดี จะฝันเห็นดวงดาวมากมาย ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงฝันแสนสวยงาม พีคมากจ้ามาโรงพยาบาลค่ะ โอ้โหค่ะเยอะมาก สรุปก็คือ แพ้ไรฝุ่นนะคะแบบ รุนแรงมากได้ยามารีบขับรถกลับบ้าน มันใช่เรื่องไหมที่ที่ต้องออกมาตอนตีหนึ่งครึ่งคือนอนมาสองคืนไม่เป็นอะไรมาเป็นคืนที่สามไม่มีที่นอนแล้วแม่ มันเยอะขนาดนี้เลยอะ ผลตรวจออกมาแล้วนะคะยังไม่พบเชื้อเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ยังไม่มีอาการใดๆ โอ้ตัวเลขพุ่งมากจ้า สามล้านแล้วโอ้ดูความฝุ่น นี่คือฝุ่น น่ากลัวมาก เฮ้ย คนตาแม่จอยคือชันขึ้นเลยอะปกติตาข้างนี้จะแบบแอบหลบในนะคะ ผิวนะคะ เริ่มด้วยเซรั่ม โลชั่น โอ้ยชุ่มชื้นมากครีมนะคะนี่เป็น day cream นะคะ คาเดโบ นี่ จะให้ดูว่าเขาเปลี่ยนหัวได้จริง เขามีหลายหัวมาก อันนี้จะเป็นปรับความร้อนนี้เย็นอันนี้อุ่นนี้ร้อนแล้วก็ปรับแรงลมนะคะอันนี้ปรับแรงลมแล้วก็เปิดปิด ตัวนี้ถ้าดันขึ้นก็จะเป็นเย็นนะคะ อืมดูดิอุ้ยมันยกได้แบบ จึงมากค่ะแม่ ทำผมไปไหนก่อน จะมารีวิวเฉยๆว่ามันดี นี้มีอะไรมาส่งบ้างวะน้ำมะนาวเบกกิ้งโซดาเกลือนะคะ สูตรคุณพ่อ หล่อห้างกล้วยอาม่าต้มมาให้ ทุกวันและนี่เลยคุณพ่อสั่งมัมไลท์มาให้แม่มันเป็นเครื่องดื่มขิงผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ สลัดแฟคทอรี่ของโปรดแม่ นี่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมัมไลท์ก็คือเป็นเครื่องดื่มบำรุงน้ำนมแม่นะคะ
แต่เนี่ยเขาจะมีขิงน้ำผึ้งมะนาวก็คือช่วยเรื่องน้ำนมด้วยแล้วก็
ช่วงนี้กินแล้วดีโควิดเนาะหลายคนแนะนำให้กินขิง ปกติเขาจะมีน้ำหัวปลีด้วยซึ่งแม่จอยเนี่ยชอบน้ำหัวปลีของมัมไลท์มากทานตลอดตอนท้องน้องเจย่านะคะ อร่อยอ่ะเป็นแบบน้ำขิงที่อร่อย ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะมีส่วนผสมของขิงน้ำผึ้งมะนาวจริงๆตัวเนี้ยแช่เย็นก็อร่อยหรือถ้าจะอุ่นร้อนก็อร่อยมากมีขายในเซเว่นด้วยนะคะเมื่อก่อนนี้จะซื้อที่ท็อปเนาะหรือว่าที่แฟนเพจเขาก็ได้ ตอนนี้นะคะก็ ตัดงานอยู่นะเรื่องของเรื่องคือเมื่อคืนนี้แม่จอยล้มตัวลงนอนปุ๊บใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบ หุยทำไมทำไมคันก็คือคันคันก็เกาเกาไปเรื่อยๆเกาไปเรื่อยๆแล้วแบบ ทำไมมันคันไม่หยุดคันยิ่งคันขึ้นเรื่อยๆเลยทีนี้ก็เลยไปส่องกระจกดูนะคะตอนประมาณห้าทุ่มเนี่ยดูแล้วแบบเฮ้ยผื่นขึ้นเยอะมากแบบผื่นอะไรเราแพ้อะไรแล้วบางจุดที่ไม่ได้เกามันก็ขึ้นตุ่มผื่นแดงนะคะตาบวมทั้งสองข้างเลยแล้วก็แสบคันทรมานมากเราก็กักตัวอยู่คือถ้าบอกคุณพ่อคุณพ่อต้องขับรถไปส่งเราก็แบบเฮ้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะติดโควิดหรือไม่ติดเราก็เลยไปเองนะคะตอนประมาณเที่ยงคืนนั่นแหละสรุปก็คือแพ้ไรฝุ่นบอกว่าบางทีแบบว่ามันไม่อยู่ๆจะแพ้มันก็แพ้ขึ้นมาได้ค่ะแพ้ไรฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็วันก่อนหน้านั้นก็อย่างที่เห็นว่าแม่จอยจัดห้องด้วยฝุ่นมันก็อยู่ในนั้นวันที่แม่จอยกักตัวแม่จอยก็เข้ามาอยู่ในห้องนี้เลย
เอาจริงๆคือห้องเนี้ยเป็นห้องก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นห้องคุณยายเนาะคุณยายก็จะนอนแต่ตอนนี้คุณยายอยู่กับน้าจันก็เลยเป็นห้องทำงานแม่ด้วยแล้วห้องมีตู้เสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าแม่ครบทุกตู้ เออกลายเป็นห้องแม่ไปโดยปริยายนะคะแล้วก็มีการกวาดทุกวันเพราะแม่บ้านทำความสะอาดทุกห้องนะคะแล้วก็กวาดทุกวัน
ฝุ่นละอองบางทีที่มันขนาดเล็กมากๆมันกวาดมันแบบอาจจะไปอาจจะกวาดไม่หมดแม่บ้านก็ไม่ได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นเนาะแนะนำเครื่องดูดฝุ่นดีๆสักเครื่องหนึ่งอย่างแม่จอยก็จะใช้เป็นไดสันนะคะก็คุณพ่อชอบมากดูดทุกวันต่อให้แม่บ้านกวาดบ้านทุกวันถูบ้านทุกวันคุณพ่อก็ยังดูดเจอฝุ่นนะคะ
เมื่อกี้จะพูดว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
ฝุ่นตัวใหญ่ ขนาดใหญ่นะคะ มันจะมีเขียนบอกด้วยฝุ่นขนาดเล็กขนาดใหญ่ คุณพ่อนะคะทำน้ำผักมาให้ น้ำผักของป๋า รสชาติมันก็
มันก็กินได้อะแต่ก็ไม่ใช่แบบน้ำผลไม้แบบหวานเจี๊ยบ
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้แม่เพลียมากแบบ เพลียเพลียตื่นสายมาก นี่แบบจะสิบเอ็ดโมงแล้วอะทำการตรวจเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีอาการใดๆ ที่กล่องเขาจะมีรูให้ใส่นะคะ น้ำยาใส่เข้าไปอีก มีอันนี้ไว้ดูดน้ำลาย น้ำลายใส่ลงไปในถุงนี้ก่อน ทำการแหย่จมูกอีกหนึ่ง นี่ แบบนี้เขาจะมีแท่นมาให้ด้วยอ่ะ เก๋ๆ กล่องนี้นะคะ ซื้อมาตอนที่เขาบอกว่าสามารถตรวจโอไมครอนได้ แล้วในกล่องอ่ะเขาจะมีอันเนี้ยพับมาให้อ่ะ เอาไว้ใส่แท่นอย่างนี้ มันจะเป็นหัวหยดกับเปิดฝาอย่างนี้ ตรวจน้ำลายและจมูกไม่พบเชื้อค่ะ เจ็ดวันแล้ว มารอละจ๊ะ
รอมาเจ็ดวันแล้ว
รอมาเจ็ดวันแล้ว โอ้ แม่ไม่เป็นโควิด
อันนี้เจเอามาให้แม่
ขอบคุณค่ะ เจ๊ยาก็เอามาให้แม่ด้วย ขอบคุณค่ะ ความน่ารักของพ่อลูกนะคะ คุณพ่อทำน้ำมะนาวเบกกิ้งมาให้ ส่วนคุณลูกมีการหยิบมัลติวิตามินนะคะ นี่เป็นของแบรนด์บลูนะ คือแม่จอยจะทำให้ เจ โอ เจย่าทานตลอดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นวิตามินรวมอ่ะ ยี่สิบ กว่าชนิดมั้ง แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ ให้ลูกๆ นี่จะเป็นเม็ดแบบนี้ หย่อนไปรอสามนาทีนะคะ รสชาติก็จะแบบเปรี้ยวๆ หวานๆ ซ่าๆ เสร็จแล้วลูก นี่ ก็คือพี่เจโอจะเห็นแม่ทำให้กินตลอดนะคะ แล้วพอแบบรู้ว่าแม่แบบกักตัวต้องเสริมภูมิคุ้มกัน เอามาให้แม่จ้า น่ารักมาก ลงมาลูกก็ทำไว้เรียบร้อยใส่เหยือก ทุกคนคะ ซีรีส์นี้ไม่จบง่ายๆ คือเมื่อวานวันที่เจ็ดใช่ไหมแม่ก็ตรวจแล้วก็ไม่พบเชื้อ ก็เลยแบบอ่ะออกไปหาลูก แล้วตอนกลางคืนมีอาการคันคอ รีบกลับมากักตัวที่ห้องเดิมนะคะ ไปตรวจโรงพยาบาลเลยดีกว่า แต่เขาให้จองคิววันนี้แล้วได้ตรวจพรุ่งนี้ตลอดเลยนะคะ
เพราะด้านนี้ก็คลานด้วย
น้ำขิง
ยายก็เดินด้วย
ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะวอลโว่สีขาวค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ก็มาตรวจเพื่อความสบายใจแล้วก็คิดถึงลูกแหละ ตรวจที่โรงพยาบาลนวเวชนะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านมากที่สุด
เอ่อกินน้ำลายเพิ่มไม่ต้องเก่งนะคะ เรียบร้อยค่ะกลับได้เลยนะ
แจ้งผลผ่านทาง
ผ่านเมลอะ
ผ่านทางไหนนะคะ
ทางเมลค่ะ
ทางเมล รอผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งผลตรวจก็ออกแล้ววันนี้ตอน เก้าโมงเลย นี่ผลตรวจแม่จอยนะคะ ก็คือไม่พบเชื้อนะคะ ก็คือที่กลัวเนี่ยเพราะว่าแม่จอยใกล้ชิดผู้ติดเชื้อใช่ไหมคะ แล้วก็คนที่เขาใกล้ชิดอะเขาก็ติดกันหมด เออแม่จอยก็คิดว่าเราไม่น่าจะรอดเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกกำลังใจเลย ขอบคุณมากจริงๆ แม่ได้กอดลูกแล้วค่ะ